สวัสดีครับ พบกับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูเต้นะครับ กับผมครูเทวัญ ภูพานทองนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาต่อในเรื่องของการทำข้อสอบด้วย Google Form นะครับสำหรับวันนี้ก็คือเราจะนะครับทำการ ให้ฟอร์มเนี่ยเวลาตอบแล้วให้เขาแยกห้องให้เราอัตโนมัตินะครับ โดยวันนี้เราจะนะครับใช้โค้ดคำสั่งแค่บรรทัดเดียว เดี๋ยวไปดูกันครับ ก่อนอื่นนะครับก็เปิด Google Form ที่เราทำข้อสอบขึ้นมานะครับ อันนี้นะครับก็ให้มี ห้องเนาะเพราะเราจะแยกตามห้อง นะครับนี่โอเคตรงนี้ จากนั้นนะครับ อ่า ก็ไปที่การตอบกลับนะครับ ไปคลิกสร้าง Spreadsheet ขึ้นมานะครับถ้ามีอยู่แล้วก็เลือก Spreadsheet ที่มีอยู่ แต่ไม่มีก็สร้างใหม่เลย ของผมยังไม่มีนะครับ ก็จะกดสร้างใหม่ รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับอ่าถ้าของเราได้มาก็จะประมาณนี้ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ อ่าตัวนี้ให้มาบวกสร้างห้องนะครับ ตามจำนวนห้อง อ่าที่เราจะแยกนะครับ ในคำถามนี้ผมแยกห้องไว้ทั้งหมด ห้า ห้องโอเค ดังนั้นตัวนี้ผมก็จะไปบวกนะครับ อ่า ห้องผมใช้ชื่อว่ายังไงนะครับ ให้ตั้งชื่อให้ตรงนะครับอย่างเช่นผมก็คือหนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับสอง สาม หนึ่งทับสี่ กับหนึ่งทับห้าอ่าฉะนั้นตัวนี้สร้างก็มาแล้วก็จะเปลี่ยนชื่อนะครับเป็นหนึ่งทับหนึ่ง โอเค ไปบวกอีก นะครับ เปลี่ยนชื่อหนึ่งทับสองโอเค บวก นะครับ เปลี่ยนชื่อหนึ่งทับสาม บวก นะครับ เปลี่ยนชื่อหนึ่งทับสี่ นะครับ บวกอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งทับห้า โอเค นะครับอ่า จากนั้นนะครับให้เรามา คลิกนะครับตัวนี้นะครับ เพื่อทำการคัดลอกชื่อตัวนี้ก่อนนะครับ เราจะเอาข้อความนี้ไปใช้เนาะอ่าทำไงนะ เอาใหม่นะครับ นี่มาคลิกขวาตรงนี้ครับ คลิกเปลี่ยนชื่อมันแต่ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็คลิกขวาครั้งหนึ่งคัดลอกนะครับคัดลอกข้อความตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับไปที่อ่าอันแรกเลยนะครับหนึ่งทับหนึ่ง ที่ช่อง เอ หนึ่ง นะครับ ตรงนี้ให้พิมพ์คำสั่งตามนี้เนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนแป้นพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ สำหรับสูตรตัวนี้ผมจะ คัดลอกวางไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วเราไปทำตามกันนะครับคัดลอกสูตรที่ ในคำอธิบายใต้คลิปก็ได้นะครับมาวางนะครับโดยนะครับ ก่อนที่จะวางครับให้ไป สำรวจดูก่อนนะครับหนึ่งก็คือจุดเริ่มต้นเนาะ ของไฟล์ตัวนี้ก็คือ เอ หนึ่ง เนาะนะครับช่อง เอ หนึ่ง ที่เราจะเอาจนไปถึงช่อง J นะครับฉะนั้น ของเราก็ วางลงไปของผมประมาณนี้ของคุณครูถึงช่องไหนก็เลือกเอานะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งคือช่อง E ช่อง E ของผมนี่หมายถึงช่องที่ห้องมันอยู่นะครับอ่า ห้องที่เราจะแยกนะครับของผมมันอยู่ช่อง E ของครูช่องไหนก็เปลี่ยนเป็นเลขเปลี่ยนเป็นช่องนั้น นะครับอ่ะนี่พิมพ์เสร็จมันก็มาเลยนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวเราลองไปเพิ่มข้อมูลอีกสักชุดเนาะอ่านะครับเดี๋ยวไปลองเพิ่มข้อมูลสักชุดดู อ่าว่ามันจะไปไหมอ่าสมมุติจะไปห้องที่สอง ขอไข่ เลขที่สอง ห้องหนึ่งทับสอง อ่าเดี๋ยวคราวนี้ก็จะทำ ทำเสร็จก็จะกดส่งไปเลยเดี๋ยวไปดูซิว่า มันไปอยู่ห้องสองให้เราไหมนะครับ นี่ห้องหนึ่งนะนี่เราไปดูห้องสองอ่ายังไม่ยังไม่มาเพราะยังไม่ใส่อ่ะแต่ว่ามีข้อมูลแล้วนะครับตัวนี้ก็ ง่ายๆครับก็มาคลิกช่อง เอ หนึ่ง นี่แหละคัดลอกสูตรของเราตรงนี้ไป นะครับ Ctrl C ผมก็มา Ctrl V วางตัวนี้แล้วไปแก้ครับตัวนี้เป็น หนึ่งทับสอง อ่านะครับหนึ่งทับสองก็จะมาฉะนั้น มอนอ่าช่องหนึ่งทับสามก็จะวางแล้วก็แก้เป็นหนึ่งทับสามแต่ข้อนี้ไม่น่าจะยังยังมีข้อมูลก็จะมีเฉพาะข้างบน นะครับก็ตัวนี้ก็เหมือนกันก็ไปวางนะครับแล้วก็แก้เป็นหนึ่งทับสี่นะครับ วางนะครับ แล้วก็แก้เป็นหนึ่งทับห้า นะครับอ่ะ สูตรแนะนำให้คัดลอกไปนะครับเพราะว่าผมเจอปัญหาก็คือเครื่องผมพิมพ์อัญประกาศเดี่ยว กับอัญประกาศคู่ไม่ได้นะครับถ้าพิมพ์แล้วมันขึ้น ดูนะครับ เนี่ยแบบนี้เห็นไหมครับพอผมพิมพ์แล้วมันขึ้นแบบนี้นะครับไม่ได้นะครับมันจะไม่แสดงผลฉะนั้นมันต้องเป็นอัญประกาศที่พิมพ์ในภาษาอังกฤษอันนี้เป็นผมภาษาไทยนะครับตัว Google Sheet มันไม่รู้จักนะฉะนั้นแนะนำให้คัดลอกไปแล้วก็ไปแก้ตัวเลขกับ ตัวอักษรตำแหน่งคอลัมน์อยู่ข้างในเอานะครับจะได้ท่านจะได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องโอเคนะครับอันนี้ก็เป็น การแยกนะครับแยกชีตให้กับข้อมูลนะครับโดยทำแบบทดสอบแล้วแยกห้องให้กับเราง่ายๆนะครับด้วยโค้ดคำสั่งบรรทัดเดียวยังไงก็ลองเอาไปใช้งานกันดูนะครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ